สวัสดีครับ วันนี้บิล TOT นะครับ ค่าอินเทอร์เน็ตมาอีกแล้วนะครับ เราก็ทำการจ่ายผ่าน Shop Genix ได้เลยนะครับ เราก็กดไปที่แอป Shop Genix นะครับ แล้วเราก็เลือกตรงร้านค้านะครับ เข้าไปที่ Shopee ครับ เมื่อเข้าไปแล้วนะครับ เราก็ทำการอ่านนะครับ กฎระเบียบนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เปอร์เซ็นต์การจ่ายคืน แล้วก็ระยะเวลาในการโอนคะแนนนะครับ เราก็กด to be continue นะครับ ก็ไปที่แอป Shopee ได้เลยครับ เราก็เลื่อนดูนะครับว่า ตรงไหน เราก็ไปที่การจ่ายบิลนะครับ การจ่ายบิล เราก็เลื่อนไปนะครับ ตรงบิลโทรคมนาคมนะครับ ก็จะเห็น TOT นะครับ ก็กดเข้าไปตรงนั้น จากนั้นเราก็เลือกนะครับว่าเราจะสแกนหรือว่าเราจะใช้บาร์โค้ดหรือว่าจะใช้รหัสผู้บริการนะครับ ส่วนผมจะใช้หมายเลขบริการนะครับ ก็กรอกเข้าไปแล้วก็ตรวจสอบบิลนะครับ เมื่อทำการตรวจสอบบิลเสร็จแล้วก็ชำระเงินได้เลย เราก็ตรวจสอบนะครับ แล้วก็เลือกแบงค์นะครับ ที่เราทำการชำระ แล้วก็กดชำระเงินนะครับ กดชำระในตอนนี้ เราก็กรอกนะครับ username password นะครับ ของ Net Bank ให้เรียบร้อย แล้วก็ กดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ เท่านี้เราก็ชำระ แล้วก็เลือกธนาคารให้เสร็จสรรพนะครับ แล้วก็ยืนยันนะครับ OTP ก็จะส่งมาที่มือถือของเรานะครับ แล้วก็กรอก OTP เรียบร้อยนะครับ ทำการยืนยัน ก็เป็นการเสร็จนะครับ ก็คือจ่ายเงินเสร็จเรียบร้อย ก็จะมี แมสเซจนะครับ มาที่มือถือของเรานะครับ ว่าจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ